องคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอากาศหนาวเย็นในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้ณโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระราชูปถัมภ์อำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุเด็กผู้พิการผู้มีรายได้น้อยและผู้ที่อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ประสบอากาศหนาวเย็นในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดมุกดาหารจังหวัดยโสธรและจังหวัดอำนาจเจริญเพื่อบรรเทาความหนาวเย็นโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดดังกล่าวเป็นตัวแทนรับมอบ ดังนี้โดยจังหวัดศรีสะเกษ 3,000 ชุดจังหวัดอุบลราชธานี 3,000 ชุดจังหวัดมุกดาหาร 2,500 ชุดจังหวัดยโสธร 2,500 ชุดและจังหวัดอำนาจเจริญ 2,500 ชุดเพื่อเชิญไปแจกจ่ายแก่ราษฎรในพื้นที่ต่อไป โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ จากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษเชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุจำนวน 3 คน ราษฎรต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น